จากเดินทางมาทั้งวันแล้วนะครับ ตั้งแต่นะครับออกจากสถานี
หัวลำโพง
หัวลำโพงนะครับ มาเรื่อยๆนะวัน6:45มาเรื่อยๆแวะสถานีแรกที่
6:45
สถานีหัวหิน นะครับ แล้วก็เรียนรู้ประวัติศาสตร์สถานีหัวหินแล้วจากนั้นเราไปไหนต่อตามมาดี
ตอนที่เราฟังที่หัวหินก็จะมี จำไม่ได้หน่วยงานราชการนะครับที่จะมาต้อนรับแล้วก็มีแฟนพันธุ์แท้หัวหิน
อ่า ใช่
ที่มาบรรยายนะครับแล้วก็ถ่ายรูปรวมกันหลังจากนั้นเราก็ขึ้นรถบัสนะครับ ไปกินข้าวกันที่ครัวบ้านครูที่หาดเขาตะเกียบครับผม
คุณบ้านครู ร้านนี้ก็ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ
เมนู7เมนูเลยทีเดียวนะฮะ
7 เมนูโอ้โหกินกันจุกๆเลยนะฮะ
ไฮไลท์คืออะไรไข่เจียวปู
ไข่เจียวปูสุดท้ายโอ้
เม็ดใหญ่ๆก้อนโตๆ นะครับหลังจากนั้นเราออกไปที่ร้าน
ร้านผ้าโขมพัฒน์นะครับ ก็ไปนะดูนะร้านผ้านะเก่าแก่ที่มีชื่อเสียงของหัวหินเลยนะครับ เป็นร้านผ้าฝ้ายแล้วก็เป็นผ้าผิวแห่งแรกของประเทศไทยด้วยนะที่หัวหินนะครับร้านโขมพัฒน์ครับ
นะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับออกจากร้านไปเราก็ไปกันต่อที่พลับพลาลืมชื่ออีกแล้ว
เดี๋ยวสักครู่นะครับพระพราปิยะสามัคคีลังสังสรรค์นะครับที่
หลังสังสรรค์เนี่ยหลังสรรค์ไม่ได้ด้วย
ลังสังสรรค์ นะครับ ที่วัด เขาเต่า
เต่า
นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ไปที่พระพลานะครับพระพลากลางน้ำนะครับ ที่อ่างเก็บน้ำเขาเต่าครับ
ซึ่งก่อนหน้านั้นก็จะมีแวะ street art นิดนึงที่เป็น
ภาพนะครับที่
ที่ชาวบ้านลากรถในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับเกิดที่เขาเต่าเมื่อปี 2503
เหล่านั้นนะครับ
แล้วก็เดินไปนิดนึงเราถึงพลับพลาที่อยู่กลางน้ำนะครับ
แล้วจากนั้นก็จะไปที่หมู่บ้านไปที่ศูนย์หัตถกรรมพื้นบ้านเขาเต่านะครับก็ไปดูการทอผ้านะครับแล้วเป็นผ้าที่แบบว่าเอกลักษณ์ขึ้นชื่อของเขาเต่าด้วยนะครับ
แล้ว ไปดูนะฮะ แล้วก็มาจบกันที่ชิเคด้ามาร์เก็ตนะครับซึ่ง
เซคาร่ามาร์เก็ตนะครับ
ที่เราเห็นกันเมื่อกี้ก็คือตลาดยังไม่เปิดนะครับก็ยังมีคนล้อมแรมล้อมแรมเราก็เลยเลือกที่จะไปนั่งคาเฟ่กันนะครับคาเฟ่ที่อยู่ตรงข้ามกับเยื้องๆกับตลาดชิเคด้านะครับปากทางเข้าสถานีหนองแก้
ใช่ นะครับ
นะครับ
ครับผม
ซึ่งทริปก็จะหมดแค่ประมาณนี้หลังจากนี้เราก็จะกลับไปที่สถานีหัวหินเพื่อที่จะขึ้นรถกลับแล้วก็เดี๋ยวรอดูว่าข้าวเย็นวันนี้เขาจะบริการอะไรเรา
มีทั้งอาหารว่างและข้าวเย็นนะครับเราไปดูกันบนรถนะครับเดี๋ยวติดตามต่อไปนะฮะ
โอเคบ๊ายบาย
เสียงเหมือนกันปะ
ครับขณะนี้เรา
4 番線、山手線ドア閉まります。
ดีหนึ่ง จะออกเดินทางแล้วนะครับโดยทางสถานีพร้อมที่จะออกเดินทาง
ご注意ください。次の電車をご利用ください。ขณะนี้เราได้ออกเดินทางนะครับ จากสถานีหัวหินสู่ สถานีกรุงเทพหัวลำโพงแล้วนะครับ ออกตามเวลานะครับ 7:50 นะครับ
ครับใน
แล้วก็เราก็จะรับประทานอาหารเย็นกันนะครับ
จาก
พร้อมอาหารว่าง
หัวหินนะครับเดินทางสู่
มื้อเย็น เราจะคาดว่าจะถึงสถานีกรุงเทพ
กรุงเทพขบวนรถของเราจะใช้เลขประจำขบวนเป็นหมายเลข
ในเวลาประมาณ 21 นาฬิกา
55 นาที
914 นะครับ 914 ขบวน 914
ใช่ครับขบวนที่ 914 อย่าลืมครับ 914
ถ้า 904 ล่ะ
ว้าว
ผู้ขับไม่ได้บอกเลขนะ ตอนขามา 913 ขากลับ 914
โอ้ยอันนี้มันข้างบนนี่หว่าชานชาลาที่1ชานชาลาที่2中央線ドア閉まります。ご注意ください。
จ้า กินแล้วเนี่ย ก็จัดเลยจ้ะ เขาแจกข้าวเย็น จ้า
แล้วก็เป็นรับอาหารมื้อเย็นนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวตาเท่งน้ำแดงเมืองเพชรบุรีนะครับ ก็จะเป็นลักษณะก๋วยเตี๋ยวบะหมี่นะฮะบะหมี่ผัดแห้งนะครับ ก็เป็นบะหมี่หมู นะครับ มีเนื้อหมูมีลูกชิ้นแล้วก็มีเครื่องปรุงด้านในน้ำจิ้มนะ รสชาติเป็นไงนะมาชิมกันนะ นี่เลยนะฮะแล้วก็มีช้อน นะเย็น นะ ฮะเส้นนะเส้นเล็กนะฮะ เป็นบะหมี่เส้นเล็กนะฮะบะหมี่เหลืองเส้นเล็ก ชิมน้ำราดก่อนว่ารสชาติเป็นยังไง ว้าว เปรี้ยวเผ็ดเผ็ดนะฮะโอ้
เอาเทหมดเลย
เทหมดเลยครับเผ็ด เทหมดเลยครับจากนั้นเราก็คลุกครับคลุกเคล้าให้เข้ากัน
หอมแล้วครับเนี่ย
โอ้ยเหี้ยหก กูเสียดายของ
เมียว
ไม่รู้ว่าชิ้นไหนละ ลองชิมดูนะฮะ
อาการเหมือนหิวนะครับตอนที่จะไปเซเว่นแล้วไม่ได้ไปนะฮะ
ใช่ มา ใช้ได้เลยครับ
มีขายที่ไหนครับเนี่ย
ตามนี้เลยครับ
เตี๋ยวตาเท่งนะครับ 0924626514 นะครับ
ของดีเพชรบุรีนะฮะ
นะฮะแต่เรามาหัวหิน
โอเคครับ
โอเคทานให้อร่อยครับ
ครับ
หลังจากที่เรา กินลูกตาลลอยแก้วเมืองของดีเมืองเพชรไปแล้วนะครับผมก็มีของที่ระลึกชิ้นสุดท้ายที่ พี่พนักงานเอาให้เราแล้วก็คือเป็นพวงกุญแจนะครับ Royalblossom นะครับเป็นสูตรรส นะครับ สูตรรส อันนี้ค่อนข้างหนักนะ ซึ่งหลายๆทริปนะครับก็จะมีของ แบบเนี้ยนะครับแล้วแต่ว่ารถไปรถอะไรก็จะมีมอบให้นะครับ น่าจะเป็นของชิ้นสุดท้ายแล้วเพราะว่ารับของแจกเมื่อเช้าเหมือนมาบิณฑบาตแล้วรถคุณนี้
รสชาติจะเป็นอย่างไร โอ้โหมาก ตาลอยแก้วเย็นๆนะฮะ
ตัดกันมานิดนึง อย่าให้หกก็โดนด่าไม่รู้ด้วย
นะฮะ
คือ
ตอนแรก
อันนี้ซื้อที่ไหนครับเนี่ย
สถานีเพชรบุรีอย่างเดียวฮะ นะก็รสชาติดีนะครับก็เป็นลูกตาลลอยแก้วในน้ำตาลสดนะก็ไม่หวานมากนะรสชาติแบบ
โอเคทานให้อร่อยครับผม
ครับสุดท้ายแล้วครับ
อันนี้เป็นรายการสุดท้ายของกินสุดท้ายละ
รายการสุดท้ายนะฮะของกินสุดท้ายแล้ว
มาทริปนี้มากับเขาที่ไม่ต้องกลัวว่าจะหิวเลย
เราโกงผลของกิน
อือฮึ
เฮ้ยขอบคุณนะฮะ
ก็เดินทางมาถึงใกล้ถึงปลายทางของเราแล้วครับผมสำหรับทริปในวันนี้นะครับผม
ก็สถานีนครชัยศรีแล้วนะครับนครชัยศรีแล้ว ครับ
โดยรวมเป็นยังไงสำหรับวันนี้
ก็ถือว่าในระดับหนึ่งนะครับถ้ามี ดีมากดีปานกลางพอใช้
อ่าฮะ
ดีมากดีปานกลางพอใช้แล้วก็
เต็ม 10 ให้เท่าไหร่
เต็ม10ให้ 7นะครับ
ให้7
เพราะว่าในสถานีเช่นน้ำต ชิเคด้าหรือตลาด แทมมารีน
งั้นเรามาดูทีละอันรถตัวรถก่อน
อ่ะตัวรถโอเค
ตัวรถเต็ม10ให้8นะครับผมเมื่อกี้นี้
ครับ ใช่เต็ม10ให้8 นะ
แล้ว โปรแกรม
โปรแกรมนะครับโปรแกรมนำเที่ยวนะครับที่แรกที่ไหน
ถ้าเกิดมองรวมๆก่อน
ครับทุกท่านครับเมื่อสักครู่นี้
นะ
ขบวนของเราผ่านสะพาน
ที่ไหนนะพี่
แบบหนึ่ง
ข้ามแม่น้ำนครชัยศรีนะครับเป็นที่เรียบร้อยครับก็อีกสักครู่เดียวไม่นานก็ถึง
ให้เขาพูดให้เสร็จก่อน มึงบอกทำไม
สถานีจุดแรกที่จะ
เอาวิทยากรก่อนเลยไหม
นะ
รับส่ง
เอาวิทยากรก่อนเลยไหม
ท่านผู้เกียรตินะครับก็ถึงสถานีศาลายาครับ
วิทยากรบนรถนะโอเคก็แนะนำไปแล้วนะครับในเรื่องบางเรื่องคือแบบว่าอยากจะให้เสริมให้เฉพาะที่แบบเป็นสำคัญสำคัญ
ในวันนี้คณะรถไทยนะครับ พวกเรารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้มีโอกาสได้ให้บริการและดูแล
แล้วก็ พยายามอย่างตั้งแต่ออกกรุงเทพมาจนถึงบางซื่อเนอะ
ทุกท่านในวันนี้นะครับ พวกเรามีความยินดีและก็หวังว่าทุกท่านจะมีความสุขกับการท่องเที่ยว
เขาก็พูดตลอดทาง นะครับก็เข้าใจนะว่าเป็นการแนะนำผู้โดยสาร นะครับแต่บางครั้งเนี่ยการให้ข้อมูลเนี่ย
โดยรถไฟ
มัน ต้อง
SRT Royal Blossom นะครับ
แม่นนิดนึงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบ
และพวกเรา ก็
ทางด้านเฉพาะทาง
มีความหวังอีก
นะครับหรือว่าความเป็นมาของแม้แต่รถตัวเนี้ย
ครั้งหนึ่งนะครับว่า ทุกท่าน
นะครับเมื่อเช้าก็
จะให้เกียรติได้ร่วมเดินทางกับคณะรถไทย
จี้นิดนึง
ในโอกาสต่อๆไปครับผม
นะในเรื่องของแบบว่าสถานีฮอกไกโดก็มีด้วยเหรอมันจริงๆไม่มี
สำหรับวันนี้
อ่า
ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ
นะครับตอนนี้ก็แนะนำเขาไปแล้วเขาก็ ยินดีที่จะรับฟัง
แล้วก็
นะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่ 2 ของ
ขอทุกท่านเดินทางกลับ
ทริปในเส้นทาง
เหนื่อยกี่เที่ยวนะอีก7 เที่ยว
ที่พักอาศัยทุกท่านโดยสวัสดิภาพครับ
ที่7 เที่ยว นะครับ
หวังว่าโอกาสหน้าเราพบกันใหม่ครับขอบคุณครับ
แล้วก็ อ่าที่รถแล้วเนาะรถไปแล้ววิทยากรไปแล้ว อาหาร
Today SRT would like to thank you
อาหาร บน รถ
อ่า
for joining us
โอเค ไหม โอเคนะ ครับ
this our
ก็อร่อยดีเพียงแต่ว่า
to service you
เมื่อ เช้า
on your today.
ปลาแกะมันแฉะนิดนึง
We look forward to welcome you
ปลาแกะมันแฉะไปหน่อยมัน
แฉะใช่
again
แจะแจะ
in the
แจะนิดนึงแต่
beautiful future.
โอเคเลยทุกอย่างอร่อยใช้ได้ครับ
Thank you and goodbye.
หลังจาก
สวัสดีครับ
ข้าวเป็นโตะแล้วก็จะมาต่อด้วยข้าวแช่
ข้าวแช่อันนี้แปลกใหม่นะอันนี้ไม่เคยกินเคยกินเราจำไม่ได้แล้วแต่ว่ามันก็ถือว่าเป็นของที่ขึ้นชื่อของจังหวัดเขาอะเราก็ว่าไม่ได้ก็อร่อย
ข้าวแช่อะไรต่อนะ
ข้าวแช่เสร็จแล้วก็ไป
ไปที่ร้านบ้านครู
ร้านบ้านครูอันนี้ ถึงแม้ว่าอาหารออกช้าแต่เขาก็ทำได้รสชาติอร่อยชอบติดใจเลยนะครับ
บ้านครูเสร็จมาเป็นหม้อแกง
หม้อแกงทุเรียน
อ่า
โอ้ใช้ได้
เยี่ยมเลยใช่ไหม
เยี่ยมเลย
หม้อแกงเสร็จแล้วมีอะไรต่อนะลืมละ
หม้อแกงเสร็จแล้วก็จะเป็น
ก็กลับนี่ก๋วยเตี๋ยว
กลับกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก็โอเคนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวโอเค
ได้
แล้วปิดท้ายด้วยลูกตาลลอยแก้ว
ลูกตาลอยแก้วเลยครับชอบ
อาหารชอบเนาะโอเค
โอเค
คุ้มค่า
คุ้มค่า
เฉพาะอาหารก่อนนะ
เฉพาะอาหารคุ้มค่าโอเค
เสร็จปุ๊บลงรถที่แรก
ลงรถที่แรกโขงพัดโอเคอันนั้นก็คือเป็นการเยี่ยมชม นะครับแล้วก็ถ้าใครจะลองทำอันนั้นสกรีนเสื้อก็ทำได้แต่ก็ราคาก็ ว่ากันไปนะครับ
หลังจากโคมพัดแล้วเราก็ไป
ไปที่
นี่เราพูดไปแล้วนะเนี่ย
วัด
วัด
เขาเต่า
ของเต่าพระพาเราก็ลืมชื่อไปแล้วตอนเนี้ย
วัดเขาเต่าที่พระพา ขออนุญาตนะฮะ
ช่างเถอะเราคุยไปแล้วอันเนี้ย
พระพารัชกาลที่5เสด็จรัชกาลที่5นะครับที่ ชาวไทยกับตามที่ประวัติเนาะชาวไทยกับสิงคโปร์ก็ร่วมกันสร้างนะครับเพื่อถวายแด่พระองค์ท่านแล้วก็ ประดิษฐานพระองค์ท่านนะครับหันหน้าออกทางทะเลนะครับก็
อ่างเก็บน้ำเขาเต่าต่อนะฮะ
อ่างเก็บน้ำเขาเต้านะครับประภาลอยน้ำแล้วก็เป็นศูนย์หัตถกรรม
หัตถกรรมจบด้วยชิเคด้าที่เรา
อ่า
คอมเมนต์ครับว่า
ใช่ มาเช้าเกินไปมาเร็วเกินไป
มันมาเร็วเกินไป นะครับ มาเร็วเกินไปแต่โดยรวมๆแล้วก็ผมก็ยังวิเคราะห์ว่า โปรแกรม มันก็ยังอยู่กับกลุ่มก้อนที่มันยังไม่หลากหลายแล้วกันเนาะ
อืม
ก็ ถ้าเป็นอย่างเราก็อาจจะแบบ ไม่รู้ไปทำไมบางที่อ่ะ
ใช่ใช่
แล้วกับรุ่นพ่อรุ่นแม่เราเนี่ยแนะนำให้พามาได้
อืม
นะครับห้องน้ำได้เข้าไหม
ห้องน้ำเข้าแล้วนะครับก็ลักษณะคล้ายกับตอน CNR นะครับเป็นห้องน้ำโลกปิด
เออ
นะครับไม่มีสายชำระ
แล้วตอนมันช่วงบุกไปอ่ะ
โอ้สนุกมาก <laughs> นะครับห้องน้ำก็โอเคใช้ได้นะครับถ้าจะถ่ายหนังก็แนะนำว่า ข้างล่างดีกว่านะครับที่มีที่สายชำระมันจะสะดวกกว่า นะครับ
น้องๆพนักงานที่บริการพวกเรา
โอ้โหเอาใจใส่อย่างดีนะถูกใจ นะครับก็
ชอบเลยเนาะ ขาดอย่างเดียวเหลือยังอุ้มขึ้นรถกับลงรถเนี่ย
ใช่ใช่ นะครับ
รถ
แล้วก็ถ้านะครับ
มีอะไร
จัดนำเที่ยวแล้ว ในราคา1,700เนี่ยถ้ามีเวิร์กช็อปได้แบบว่าทุกคนได้ของติดไม้ติดมือ คนชิ้นกลับบ้านโดยที่เป็นสิทธิ์ของตัวเองเนี่ยอันนี้ก็จะโอเคมากเลย
อืม
นะครับก็นึกถึงตอนที่ทริปที่เปิด นะครับเอารถแพททีฟนะครับไปที่อยุธยานะครับเมื่อไหร่ปีก่อนอันนั้นโอเคมากเลย
แล้วก็หายไปเลย
แล้วก็หายไปเลย โดยรวมก็โอเคนะครับก็ให้เท่าไหร่7
เจ็ด
เต็ม 10ครับ
นะครับ โอเคนะครับแล้วก็ปีไม่ใช่ปีหน้าเดือนหน้า
เดือนหน้าจะเป็นทริปอะไรของการรถไฟติดตามนะครับติดตามได้ในเพจการรถไฟนะพี่อาการรถไฟประเทศไทย
แต่ก็ ซึ่งเพจนี้
แล้วเพจเรานะครับเฮ้ยรถไฟนี่หว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
แล้วมีเขากระซิบมานะครับว่าเดือนพฤศจิการถขบวนนี้จะไปที่
เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ
นะครับ
จะเป็นรูปแบบใดก็คอยติดตามแล้วกันครับ
สำหรับคลิปนี้เราก็น่าจะประมาณนี้แล้วนะฮะ
ครับ ครับ
เราก็พบกันใหม่นะครับก็จะเป็นน่าจะเป็นลุงต้นเหมือนเดิมแล้ว
ใช่
ไม่น่าจะมาทำอะไรแบบนี้แล้วนะ
ครับหรืออาจจะเป็นเรา3คนเรารวมลุงต้นอีกคนหนึ่งก็เป็น3คนก็ได้นะ
อ๋อเหรอ ญี่ปุ่น
ไม่รู้สิ
โอเคงั้นวันนี้เรา
นะครับ
ลากันไปก่อนนะครับอย่าลืมติดตามพวกเราที่เพจ
เฮ้ยรถไฟนี่หว่า
โอเคครับวันนี้บ๊ายบายครับ
ครับ สี่หลักสอง ตอนนี้เราก็ถึงสถานีชุมทางบางซื่อแล้วนะครับวันนี้ผมก็คงลงที่สถานีนี้นะครับเนื่องจากจอดรถไว้ที่นี่ นะครับแล้วก็จะเจอกันที่ต่อไปนะฮะเฮ้ยรถไฟนี่หว่าจะพาไปเที่ยวไหนคอยติดตามนะฮะ
ดูเป็นคนดีมากเลยอ่ะเอาขยะลงไปทิ้งข้างล่างให้อ่ะ